หาง่ายให้ประมูลกด GG มา โห
น้อยมากนับได้เลย
หายากพอๆนะครับปางซ้อนหานั่นแหละพี่นะครับเป็นพิมพ์สมเด็จ พบเจอน้อยมากนะครับ พบเจอน้อยมาก ใครอยากให้ประมูลกด GG มา
G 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 G
เดือดรายการนี้เดือดนะครับเดือดแน่นอนคอยดู เดือดแน่นอนสมเด็จเมฆสิทธิ์เนี่ยเจอน้อยด้วย
พี่กด G G มาเรียบเล
เนี่ยจะมีลงอยู่ในเว็บท้าประจันนะครับก็จะมีลายพิมพ์ลากลายพิมพ์อันนี้ก็
ย
เนี่ยครับเนี่ยสมเด็จเนื้อเมฆสิทธิ์ครับ เขามีอยู่แล้วพี่เพราะว่าเป็นพิมพ์นะครับสมเด็จเนี่ยเป็นพิมพ์ที่เล่นหากันมานานแล้ว นะครับ จีจีใครกดมามั่งแอป
พี่ชาติเจริญสุขจีจีพี่เดชชัยจีจีพี่สุภโชคพี่จันแสงพี่ธรรมกุลพี่นารินจีจีพี่เรวัตจีจีพี่ศิรศักดิ์จีจีพี่ชนะพักจีจีนะคะพี่คนนอกสังคมจีจี
เอาละโวยเอาละวาเอาละโวยเอาละวานะครับ นะจะนะจะนะจะจะเล่นดีไหมนะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นดีไหมเนี่ยพี่ เมฆสิทธิ์พระอาจารย์นวมวัดอนง นี่เป็นของทุนสิทธิ์สุดยอดของทุนสิทธิ์นะครับนี่ครับแห่งเมืองไทยเลยนะครับไม่เป็นสองรองใครนะครับ
สันขวานขึ้นชื่อพระหายากพักเก้าครับมีมาให้ตื่นเต้นทุกวันเลย
ต้องบอกว่าสุด จะเกิดหรือจะดับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มา หายใจเข้าลึกๆละ
สวัสดีพี่ไพศาลนะครับ
นะโมปะทานาสังสีโมสังสีโมนาสีโมนาสังโมนาสังสีนะอุตกะเมมะอะอุอะนะครับไปครับ
สองคาถาเลยนะพี่นะ
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก เพื่อให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้
2 นาที
ปิดตายังเป็นล้านเลยพี่ผมกำลังวิเคราะห์อยู่เนี่ยว่าผมจะเขียนราคาในมือเท่าไหร่ดี แต่เขียนไปแล้วนะครับวิเคราะห์เสร็จแล้ว นะครับนี่คือสมเด็จเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับนี่วัดอนงพี่
แบบนี้หลักล้าน
โหล้านผมยังถือว่าถูกนะถ้าเทียบกับความหายากนะครับเพราะว่าพิมพ์ปิดตาเจอง่ายกว่าพิมพ์สมเด็จอะนะครับนี่ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์พี่กับหลายกลายเป็นดีนะครับเป็นเนื้อที่ผสมทองคำ นะครับ
40,000มาแล้วพี่แบ๊ก
เป็นเนื้อที่เหมือนเมฆพัดนั่นแหละแต่ว่าผสมทองคำไง เนื้อเขาก็เลยกลับแบบนี้นะครับเป็นเขียวอึมครึมนี่ มาที่เท่าไหร่แล้ว
มาที่40,000 บาทจ้ะพี่กดเวลา
เวลาเดินจับมาที่ 40,000 บาทแล้วเอาไป
มาที่40,000 บาทพี่มา 50,000 บาทนะคะตอนนี้
เท่าไหร่นะ
10,000 บาทพี่จ๋ามาที่ 55,000 บาทจ้า
นี่ ผมบอกเลยนะเมกสิทธิ์เนี่ยกลับหลายกันไปดีนะครับบางทีดวงจะร้ายจะร้ายเนี่ยนะครับเมกสิทธิ์เอาอยู่นะครับแล้วผมบอกเลยนะแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับที่เกจิอาจารย์ทำไม่ได้ทุกคนนะคือเมกสิทธิ์เนี่ยแหละครับมาที่เท่าไหร่แล้ว
มาที่55,000 บาทนะคะมาที่60,000 บาทมาที่70,000 บาทขอค่ะพี่ป๊อปนำเบอร์ไหน
สวัสดีครับพี่ป้อมนัมเบอร์ไนครับ
มาที่ 70,000 บาทนะพี่จ๋าตอนนี้
มาที่
มาที่70,000 บาทราคาสุดท้ายนะพี่จ๋า60,000 บาทพี่จ๋าแล้วมาที่71,000 บาทจ้า
มาที่ 71,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับสวัสดีพี่ป้อมนัมเบอร์ไนด้วยนะครับมาที่ 70,000 บาทเหลือ35 วิพี่สมเด็จเมกสิทธิ์วัดอนงค์ครับเอาละครับนี่โอ้โห พี่เอ๋ยพี่จ๋าจะไปหาที่ไหนได้นะครับผมบอกเลยนะ แค่ผมได้จับได้สัมผัสเนี่ยก็เป็นบุญของนิ้วผมแล้วพี่นะครับ พี่เชื่อไหมนะครับองค์แรกในชีวิตจริงๆครับนี่ต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่โอ๊ตนะครับที่ให้นะครับนี่พระแบบนี้ให้น้องนะครับได้มาแบ่งปันพี่ๆเท่าไหร่นะแอด
มาที่70,000 บาทมาที่71,000 บาทพี่มาที่72,600 บาทมาที่73,000 บาทนะคะพี่จ๋านับองค์ได้เลย200,000ยังไม่แพง อยู่ที่75,000 บาทราคาสุดท้ายมาที่75,000 บาทมาที่76,000 บาทนะคะพี่จ๋ามาที่76,000 บาท
เพื่อคนที่เรารักที่สุดต้อง
8,000 บาทมาที่78,500 บาทนะคะพี่จ๋าใครจะได้ไปหรือไม่เอาแล
อ้งค์เดียวเอาอยู่นะครับนี่องค์เดียวเอาอยู่
ว มาที่ 80,000 บาทที่กระปุกกรอกราคา
ปิดไปยังครับแอด
ปิดไปเรียบร้อยครับผมเอาเรื่
ผมบอกเลยนะ
องโอ้ ย
150,000ก็ไม่แพงนะครับ200,000ยังไม่แพงเลยพี่ถ้าถามกับความหายากเนี่ยนะครับปิดไปยังครับ
เรียบร้อยค่ะพี่จ๋าปิดไปแล้
ปิดไปที่
วโอ้ย ยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะพี่จ๋า
เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปวนทันใด
โคตรจะเดือดเลยครับอาจารย์
อังกอ
ปิดไปในราคา 80,000 บาทนะคะพี่จ๋าที่พ่อปู่กรอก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 ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่พ่อปู่โกกลาโกกลาครับปิดไปในราคา
80,000 บาทครั้บผม
โอ สาธุสาธุครับบารมี
โดดได้สวยครับพี่พ่อปู
นะครับบารมีครูบาอาจารย์นะครับนี่ครับต้องบอกว่าเป็นของดีที่ค่อนข้างจะผมใช้คำว่านับชิ้นได้เลยแล้วกันพี่นะครับ ของแบบนี้นะครับจะกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับบางทีเนี่ยเปลี่ยนปีไปก็จะเปลี่ยนสีไปนี่คือเรื่องจริงนะครับสามารถเปลี่ยนสีได้โดยอัตโนมัตินะครับสำหรับแร่ธาตุอันนี้นะครับนี่คือเนื้อเมฆสิทธิ์พี่นะครับนี่วัดอนงขอบคุณมากครับพี่ปะปูโกกกรากโกกรากปิดไปในราคา
80,000 บาทค่ะ
โอเคนะครับอ่ะ
ได้อยู่กับผู้มากบารม
ค่อยๆวาง ล่นไม่ได้นะหักี กองใส่เลยเนาะ
วาสนาสูงครับยินดีด้วยครับพี่พ่อป
กองใส่ให้ดี นี่ต้องบอกให้น้องเอากล้องใส่ให้ดีให้เลี่ยมเลยนะครับเพราะว่าของบางอย่างอะพี่
ู
อย่างเงี้ยอย่างเช่นเมกสิทธิ์อย่างเงี้ยถ้าสมมุติพี่มีนะ ใช่ครับเป็นโลหะวิเศษ
โลหะวิเศษ
ต้องเล่นแร่แปรธาตุสะกดธาตุสี่นะครับลงนามาพัทะนะครับจะ พะกะสะนะครับนามาพัทะนามาอาอุนะครับนี่ลงให้ครบนะครับธาตุสี่เนี่ยนะครับจะได้นะครับสมปรารถนา นะครับ
สาธุสาธุเป็นบุญตาวันนี้
นี่
ไหนๆก็เดือดแล้วจัดสั่งคติเลย
องค์นี้เป็นสมเด็จหลวงปู่นาคนะครับ นี่ผมเอามาคูดนะครับนี่เอามาไอ้นี่ดูนะครับนี่ มันเป็นคล้ายๆกับคราบไอ้พวกคราบฝุ่นคราบแป้งนะครับนี่เนี่ยเป็นคราบแป้งนะครับ ก็คือเราสงสัยนะครับนี่อันนี้เป็นปูนาควัดระฆัง เนื้ออร่อยเลยไหมครับ ได้มา เนี่ยเป็นคราบฝุ่นเหมือนคราบหิ้งนะครับนี่ล้างก็ออกนะครับ เดี๋ยวล้างให้ดู
อาจารย์แบงค์ไลฟ์สดคุณภาพครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวน้องประมูลสั่งกติให้เลยรายการต่อไป
พี่แบงค์
นะครับ
ไม่พี่แบงค์เข้า ฝ่ายนู้นแล้ว
อ้าว เตือนเตะปากอะ ลักษณะแบบนี้หมด นะครับ แค่ล้างรักนะไม่ใช่รักล้างนะครับ
สวัสดีพี่รัตพลริ้วสกุลนะจ๊ะ
อันนี้เอา 12,000ใครรับพิมพ์ปิดมาพี่12,000
12,000นะครับ
บินบนนิดนะครับเนี่ยบินบนนะครับ เอา12,000พี่
เนื้อระดับปรมาจารย์
เนี่ยเนื้อเน่าเก่าเข้าใจง่ายรักเป็น100 ปี
พี่รัตพลบอกผมได้แชมป์มาครับ
รอ